สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องนะคะ ลองแต่งแล้วก็มารีวิวเร็วๆสั้นๆกันนะคะ กับเครื่องสำอางยี่ห้อนี้นะคะ หลายๆคนต้องเคยเห็นแล้วแน่ๆเลยเพราะว่าในช่วงแรกๆที่พิมทำ channel ว่าพิมเนี่ยนะคะพิมก็ใช้ palette ของ BSC มากมายเลยนะคะในการรังสรรค์ลุคต่างๆที่แต่งมานะคะ จนตอนนี้เนี่ยทาง BSC บอกโอ้เห็นป้าพิมเอามาใช้นะคะ ก็เลยส่งมาให้ทดลองบ้างนะคะเป็นเครื่องสำอางเป็น makeup ลายใหม่ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทราบนะคะติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ค่ะดูกันไปทีละกลุ่มเลยดีกว่านะคะ
มาค่อยๆดู
ก็คือว่าจะมีมาตั้งแต่base makeup นะคะ มีเป็นรองพื้นเป็นแป้งฝุ่นแป้งแข็งนะคะ แล้วก็มาไปถึงตาแก้มปากเราที่จะเป็น palette นะคะ มีอายไลเนอร์แล้วก็มีมาสคาร่าค่ะ มาดูเซตแรกกันนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ เจ้ารองพื้นนี่เองนะคะ รองพื้นก็คือจะมีทั้งหมด 3 กล่อง 3 สีค่ะ กล่องนี้คือเปิดเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน ก็คือหน้าตากล่องเนี่ยเขาจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่า นี่อันนี้จะเป็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ซึ่งค่อนข้างมองยากนะคะเวลามองจากทางกล้องค่ะ เพราะนั้นพิมจะอ่านให้ฟังแล้วกันเขาบอกว่าเป็น BSC Bio Perfect Liquid Foundation นะคะ คือเรียกว่าเป็นรองพื้นเนื้อน้ำเองพิมได้บีบนะคะ ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นสีเบอร์ C1 C2 แล้วก็ C3 นะคะ คือเขาจะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ พิมจะลองเกลี่ยให้ดูนะ ว่าเนื้อเขาเนี่ยนะคะ มีความสามารถในการปกปิดเยอะพอสมควรอย่างวันนี้ที่พิมใช้เนี่ย พิมใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ คือเบอร์ตรงกลางนะคะ แล้วก็พอใช้เบอร์ 2 เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ คอนซีลเลอร์แล้วเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมีความสามารถในการปกปิดสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแพนด้าหายเกลี้ยงเลยนะคะ ก็คือพิมคิดว่า 3 เฉดสีนี้เนี่ยนะคะ ก็น่าจะครอบคลุมผิวสาวไทยได้พอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบอร์ 3 เนี่ยค่ะ คือเข้มเข้มทีเดียว เพราะนั้นสาวที่แบบผิวเข้มแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะหารองพื้นที่มันสี เข้มกว่าแบบนี้ในตลาดได้ยากนะคะ ก็คืออยากให้ลองดู BSC ทีนี้มาดูกัน อันนี้คือลักษณะของเนี่ยนะคะ กล่องเขาคือเปิดมาเปิดด้านข้างนะคะ จะเปิดด้านไหนก็ได้ด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเป็นรองพื้นเนื้อเนียนละเอียดเบาบางเกลี่ยง่ายนะคะ ซึ่ง confirm ค่ะ เพราะว่าใช้แล้วหลายวันนะคะ แล้วก็สำหรับโดยส่วนตัวพิมเนี่ยใช้ตั้งแต่เช้านะคะ ระหว่างวันซับมันหนึ่งครั้งอยู่ได้จนถึงประมาณทุ่มสองทุ่มอ่ะก็คือเรียกว่า ไม่ทำให้ผิวมันมากไปกว่าปกติ เพราะผิวพิมเนี่ยถ้าเกิดว่าทั้งวันพิมไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเนี่ยนะคะ อยู่เนี่ยก็ต้องซับมันหนึ่งครั้งอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ได้ถึงกลางคืนเพราะนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันไม่ได้ช่วยเพิ่มความมันให้กับผิวหน้าของพิมนะคะ ก็เรียกว่าใช้ได้แล้วนี่จะเป็นลักษณะของขวดนะคะ จะเป็นขวดสีดำขวดปั๊มหน้าตาตั้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีบอกเบอร์ว่าขวดนี้เป็นเบอร์อะไรนะคะ แล้วก็ขนาดบรรจุใน 1 หลอดเนี่ยค่ะ1ขวดเนี่ยค่ะคือ 25 ml นะคะ ราคาขายที่เขาระบุตรงนี้คือบอกไว้เลยว่า 850 บาทนะคะ ก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้ อันนี้คือจะเป็นเบอร์ 3 นะคะ ก็คือบีบมาไล่สีแบบนี้นะคะ เนื้อเนียนละเอียดทีเดียวค่ะ พิมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณ มองหา รองพื้นที่แบบว่าของชาวไทย <laughs> ราคาอาจจะครึ่งหนึ่งของเคาน์เตอร์ทั่วไปเนี่ยนะคะ ลอง BSC นี้ใช้ได้มากๆเลยตัวนี้นี่ ตอนแรกได้มาแล้วคิด เอ๊ะ มันจะ work หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่พอใช้ไปใช้มา เอ้ย เนื้อมันดีแล้ว อย่างที่บอกแหละ พอมีตัวนี้ปุ๊บก็ไม่ต้องมีคอนซีลเลอร์แทนที่คุณจะมีทั้งรองพื้นและคอนซีลเลอร์นะคะ คือ double เป็นคอนซีลเลอร์ไปได้เลย ทีนี้มาถึงตัวแป้งฝุ่นกันบ้างนะคะ แป้งฝุ่นจะมีแบบนี้นะคะ แป้งฝุ่นจะมีทั้งหมด 2 สี อันนี้จะเป็น Bio Perfect Gold Caviar Loose Powder นะคะ อันนี้จะเป็นแป้งฝุ่น แต่ทีนี้เนี่ยคุณเห็นไหมกระปุกมัน กล่องนะคะ ที่กล่องก่อนวิบวับมันดูอะไรประมาณนี้นะคะ ขนาดบรรจุใน 17 กรัมราคา 850 บาทนะคะ เป็นแป้งฝุ่นที่ วิบวับอะ <laughs> เดี๋ยวจะเปิดออกมาให้ดู คือมันจะเป็นแบบว่า เป็นประกายนะคะ เวลาทาไปอันนี้เป็นหน้าตาของกระปุกนะคะ หยิบออกมาจากกล่องแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือจะเขียน Gold Caviar Loose Powder นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์1นะคะ อย่างวันนี้เนี่ยพอพิมพ์ลง รองพื้นเสร็จพิมก็ใช้แป้งแข็งที่มันเป็นสีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งนะให้ดู แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้ค่ะทับ มันก็เลยจะเป็นแบบประกายวิบวับเล็กน้อยค่ะ เปิดมาข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นพัฟให้นะคะ เป็นพัฟ แบบนี้นี่อันนี้พิมใช้ไปแล้วนะ วิธีการของพิมก็คือนะคะ พิมใช้ คัตเตอร์นะคะ กรีด ลงไปที่สติกเกอร์เนี่ยเพื่อเปิดเฉพาะบางรูนะคะ แล้วก็ดึงออก ถ้าเกิดเปิดทั้งหมดเนี่ยพิมไม่ค่อยชอบเปิดทั้งหมด เพราะบางทีเปิดทั้งหมดพอเทมาปุ๊บอุ้ยมันเยอะเกินไปแบบนี้ค่ะพิมก็จะเปิดเฉพาะบางรูแล้วก็ค่อยๆเทออกมาอะไรแบบนี้ค่ะ ตีอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บมันก็จะติดขึ้นมาเห็นไหมติดขึ้นมาแล้วก็ลงที่ผิวได้ ตรงนี้พิมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าบอกเลยว่าพอทาแล้วเนี่ยมัน วิบวับส่องประกายนะคะ คือเวลาทาแล้วมันจะแบบว่ามีปิ๊งปิ๊งปิ๊งเหมาะสำหรับทั้งพิมเชื่อว่าตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งตัวนะคะ แล้วก็ใบหน้าด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบชอบไปงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะแบบดูอ๋อตัวส่องประกายมาจากไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ราคาเข้าถึงได้เพราะว่า ปริมาณค่อนข้างเยอะ ต่อให้ทาตัวก็ไม่รู้สึกว่ามันเปลืองเกินไปนะคะ เพราะนั้นก็มี2สีเมื่อกี้เป็นสีเบอร์1นะคะ นี้เป็นสีเบอร์2เปิดเทียบให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ เข้มกว่านิดหน่อยเองค่ะ ก็ จ้ะใจเย็น อันนี้คือเบอร์1นะคะ อันนี้คือเบอร์2คือมองลอดผ่านพลาสติก ลงไปเนี่ยก็จะเห็นกันว่าสีมันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็คือเรียกว่าใครที่ใช้รองพื้นเบอร์1เบอร์2เนี่ยจะใช้เบอร์1ก็ได้ คนที่ใช้รองพื้นเบอร์2เบอร์3ใช้เบอร์2ก็ได้ คือแล้วแต่นะคะว่าอยากจะให้ combination ใหม่ไหน อย่างของพิมเนี่ยใช้รองพื้นที่สีเข้มนิดนึงแล้วก็โปะด้วยแป้งที่สีขาวหน่อยนึงเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ดูแบบ balance กันพอดีนะ ก็แล้วแต่ว่าเทคนิคของใครนะคะ ใครชอบแบบไหนสไตล์ไหนลองดู มาถึงตัวแป้งแข็งบ้าง ทีนี้แป้งแข็งเนี่ย ส่งมาให้พิมพ์เป็นเบอร์3เบอร์4คือเข้าใจว่าเพราะว่าส่งแป้งฝุ่นมาให้เป็นเบอร์1เบอร์2นะคะ แป้งแข็งก็เลยส่งมาเป็นเบอร์3เบอร์4แป้งแข็งเนี่ยจะมาในลักษณะแบบที่เป็น refill นะคะ แล้วก็จะมีตลับขายแยก ตัวตลับเนี่ยค่ะ คือขาย 300 บาทนะคะ จะบอกว่าตลับเนี่ยเขาเรียกว่า BSC Bio Perfect Powder Case นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> ตอนเปิดมา อะไรอะซองหนัง นะคะ คือเป็นซองหนังนะคะ แล้วก็เปิดนี่พอดันออกมาก็จะเป็นเคสแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยคือพิมพ์เปิดเอาแป้งที่เป็นแป้ง refill เมื่อสักครู่นี้มาใส่ลงไปแล้วนะคะ โดยที่เจ้าแป้ง refill ที่พิมใส่ลงไปเนี่ยพิมใส่ไปเป็นเบอร์4เลยนะคะ คือเอาเบอร์ที่เข้มสุด อันนี้เป็นเบอร์3อันนี้เบอร์4เดี๋ยวเอาเบอร์3เบอร์4มาวางเทียบข้างๆกันให้ดูนะคะ เบอร์3คือที่อยู่ในกล่อง เบอร์4คือที่อยู่ในตลับ ถามว่าทำไมพิมพ์ถึงได้เปิดเอาแป้งเบอร์4มาใส่ในตลับเพื่อใช้แทนที่จะเอาเบอร์3มาใส่นะคะ เพราะว่าพิมพ์ใช้รองพื้นเบอร์2เสร็จแล้วเนื่องจากแป้งให้มาเนี่ยทั้งเบอร์3ทั้งเบอร์4เนี่ยเข้มเกินผิวพิมพ์แน่นอนนะคะ เพราะนั้นแทนที่พิมพ์จะเอาแป้งเนี่ยให้มันเป็นเบอร์3แล้วแบบแปะลงไปบนหน้าเนี่ยพิมพ์ก็เอามาใช้เป็นเบอร์4ไปเลยนะคะ ใช้เบอร์4แล้วก็ใช้เบอร์4เนี่ยในการ shading ใบหน้าไปได้เลยนะคะ เพราะในหลายๆคนที่เคยถามมาว่าแป้งซื้อมาขาวไป แป้งซื้อมาอ่อนไปอะไรพวกนี้นะคะที่บอกเลยว่าแป้งเนี่ยสามารถนำมาใช้แทน highlight shading ได้เลยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขามีสีประเภทอย่างเงี้ยนะคะ สีอย่างเงี้ยสามารถใช้ไฮไลท์ใต้คิ้วอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ คือคุณดูตามสภาพผิวสีของคุณนะคะว่าหลังจากที่ลงรองพื้นแล้วเนี่ยสีที่คุณมีเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากรองพื้นที่ลงไปแล้วเนี่ยมันเข้มหรือมันอ่อนกว่ากี่เฉดอย่างไรยังไงนะคะ สามารถนำมาใช้แทนกันได้นะไม่ต้องซื้อทุกอย่าง เพราะนั้นอย่างในกรณีนี้เนี่ยตอนนี้พิมก็จะมี shading นะคะ สีที่พอดีพอดีมากๆ เพราะว่ามันเข้มกว่าผิวพิมพ์ประมาณ 2-3 เฉดกำลังพอดีเลยนะคะ เพราะนั้นพิมก็มาลงตรงนี้ค่ะ ตรงช่วงกระดูกโหนกแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงช่วงกรามทำให้แบบหน้าดูเรียวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเรียกว่าสบายมากเลยกลายเป็นว่าตายละมี shading นะคะ ในตลับที่สวยงามนี้แล้วก็หลังจากที่อันนี้หมดไปเดี๋ยวพิมก็อาจจะไปสามารถที่จะซื้อเจ้าตัวที่เป็น refill แบบนี้นะคะ ที่เป็นเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 นะคะ มาเพื่อใช้ลงแทนก็ได้นะคะ ไม่ได้ต้องใช้นี้เสมอไป ทีนี้ไอ้เจ้าตัว refill อันนี้นะคะ ตัว refill แบบนี้ให้ดูอันที่มียังมีผลิตภัณฑ์กันนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 3 นะคะที่พิมกำลังโชว์ดูอยู่ อันนี้คือ Bio Perfect Powder Foundation นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแป้งที่ผสมรองพื้นด้วยนะคะ เพราะนั้นอย่างที่บอกคือพิมพ์ลงรองพื้นแล้วพิมก็ลงเฉพาะจุด ถ้าเกิดว่าคุณชอบแต่งหน้าหนาหน่อยเนี่ย คุณใช้เจ้าตัวนี้ค่ะลงทับทั้งหน้าอีกครั้งก็ได้ ถ้าคุณใช้สีเดียวกันกับรองพื้นนะ เพราะมันเป็น powder foundation คือมันเป็นแป้งผสมรองพื้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะให้บางลงไปอีกก็คือตัดขั้นตอนรองพื้นทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ลงเฉพาะแป้งผสมรองพื้นแบบนี้นะคะ ขนาดบรรจุอันนี้คือ 12 กรัมนะคะ ใช้ไปได้นานๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาขายนี่อยู่ที่690 บาทนะคะ 690 บาท ถ้าให้เดานะ น่าจะมีเบอร์ 1 2 3 4 นะคะ 1 2 3 4 เพราะว่าอย่างที่นี่แหละ คือเบอร์ที่ให้มาเข้มสุดคือเบอร์ 4 เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผิวเข้มอ่ะ ดูละกันมันได้นะ นี่เดี๋ยวนะคะ พิมจะลอง swatch แป้งเบอร์ 4 นี่นะคะ ข้างๆกับรองพื้นเบอร์ 3 เห็นไหม คือถ้าเกิดว่าคุณลงรองพื้นเนี่ยนะคะ คุณลงรองพื้นเบอร์สุดท้ายนี่ใช่ไหมคะ เบอร์3เสร็จแล้วก็ทับด้วยแป้งเบอร์นี้นะคะ กำลังดีกำลังดี เพราะถึงเวลารองพื้นคุณไม่ลงหนาอย่างนี้ถูกไหม คุณต้องเกลี่ยให้มันเบาบางนิดนะคะ พอหลังจากเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ก็คือใช้แป้งเบอร์4ลงทับได้เลย หรือว่าถ้าเกิดอยากให้ผิวหน้าดูขาวขึ้นเล็กน้อยนะ ก็ลงเป็นเบอร์3แทนนะคะ ทีนี้มาถึงส่วนตื่นเต้นนะคะ ถึงส่วนตื่นเต้นของลายนี้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า Power of Crystal นะคะ คือจะมาเป็นแบบเนี่ยกล่องหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่จะมีเขียนระบุไว้ด้านข้างนะคะว่าเป็น eye เป็น blush นะคะ เป็น cheek นะคะ แล้วก็เป็น lips นะคะ ก็คือจะบอกอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันไปทีละอันเลยพิมจะบอกว่าชอบมากพิมชอบประเภทที่มันเป็นออกแนวแบบ palette เนี่ยค่ะ คือใช้แล้วก็พกอันเดียวแล้วก็ไปได้เลย แล้วก็เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยคือทุกขั้นตอนจบ ไม่ต้องมาเปิดตลับนี้ตลับนู้นตลับนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีบ้างแหละบางทีที่แบบวันนี้ฉันอยากจะเปิดเอา5ตลับ6ตลับมาวางนะคะ แต่มันก็จะแบบมีวันที่ขี้เกียจหรือว่าต้องไปรีบไปทำงานหรือจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพกอันเดียวถูกไหมมาดูไปทีละอันนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็น Bio Perfect Powder Power of Crystal Eye Color นะคะ ในนี้เนี่ยจะมีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีทั้ง eye shadow นะคะ cream shadow แล้วก็ cream liner ด้วย อันตลับหนึ่งเนี่ยนะคะ ราคา 1,200 บาท เปิดออกมาจากกล่องปุ๊บเนี่ยจะเป็นซองกำมะหยี่ มันของพี่อาจจะดูเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เพราะเวลาแต่งหน้าเนี่ยพี่เปิดกล่องเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยมือที่แบบมันเลอะแป้งเลอะรองพื้นมาอะไรเงี้ย ถ้าคุณไม่อยากให้เจ้าตัวนี้เลอะคุณก็อาจจะเช็ดมือนิดนึงก่อนนะคะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่นะคะ ก็จะเป็นตลับแบบนี้นะคะ เห็นไหม Power of Crystal จริงๆ คือจะมีคริสตัลของ Swarovski นะคะ อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ เป็น Crystalized ของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราสามารถแยกออกระหว่างเจ้าตาแก้มปากเนี่ยนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงมุมข้างล่างนี่ค่ะ เขาจะเขียนไว้เลยนะคะ ว่าอันนี้จะเป็น eye color นะคะ eye color ประมาณนี้ สีที่พิมพ์ได้มาอันนี้เนี่ยชื่อว่า ไม่แน่ใจ SAPSYI อ่ะมันออกจะยากอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไรคือสีกลุ่มที่พิมพ์ได้มาเนี่ยจะเป็นสีออกโทนสีม่วงนะคะ นี่เปิดขึ้นมาคือจะมีกระจกแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีสีสัน แล้วก็จะมีแปรงเล็กๆมาให้ด้วยไอ้เจ้าแปรงที่มันเป็นหัวฟองน้ำเนี่ยพิมอาจจะไม่ได้อะไรมากมายแต่พิมจะบอกเลยว่าแปรงที่มันเป็น <coughs> แปรงที่ใช้สำหรับจุ่มลงในเจ้าอายไลเนอร์ของเขาเนี่ยนะคะ มันโอมากๆ อันนี้เนี่ยมันโอมากๆนะคะ เดี๋ยวค่อยๆมาดูนี่เปิดนิดนิดนึงก่อนนะคะ คือจะมีเป็นพลาสติกเนี่ยนะคะยกออกทั้งแผงเลยนะ แล้วก็จะได้เห็นสีสันให้ดูตรงนี้แล้วกันพิมได้ถือถนัดนิดนึงนะคะ สีแรกนี้เนี่ยจะเป็นครีม base นะคะ สีนี้จะเป็นครีม base คือตอนแรกเนี่ยพิมก็จะลงสีเนี่ยค่ะที่ทั่วเปลือกตาก่อน เสร็จแล้วก็จะมี2สีนี้นะคะ ที่เป็นสีที่แบบออกแนวแบบวิบวับคริสตัลนิดนึงนะคะ พิมก็จะลงทั่วเปลือกตาเลย เสร็จแล้วก็ค่อยๆคัดเบ้าไล่ไปนะคะ ด้วยสีที่เข้มขึ้น แล้วก็สีที่เข้มที่สุดก็อาจจะเอามาใช้ ตรงช่วงริมเขาเรียกอะไรขอบตาริมแนวขนตาไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวที่เป็นอันนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคุณสังเกตไหมคะอันนี้จะเป็นเนื้อครีมก็จะเป็นเสมือนครีมอายไลเนอร์ค่ะพิมก็จะลงทั้งขอบตาบนและขอบตาล่างเพื่อเป็น base แล้วก็เอาสีที่เข้มอย่างเงี้ยนะคะมาลงทับเพิ่ม คือเรียกว่าตลับเดียวจบคือปกติเนี่ยเราจะต้องมี eyeshadow base อันนึง eyeshadow palette นึงแล้วก็จะต้องมีครีมอายไลเนอร์อีกอันนึงใช่ไหมคะอันนี้คือแบบว่า ใส่มาในอันเดียวกันเลยสุดยอดมากคือผสมทั้งเนื้อครีมแล้วก็เนื้อที่เป็นแป้งๆเป็นออกแนวฝุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็สองสีนี้เนี่ยคือมีความเป็นมุกบ้างนิดหน่อยแต่คือไม่มุกมากนะเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเอามาใช้ blend ตรงช่วงหางตาอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะแบบไม่ดูแบบ วูบมากเกินไปนะคือแบบออกมาแล้วกำลังดีมากๆอย่างที่บอกคือเจ้าแปรงอันนี้เนี่ย สะดีมากๆเลยคือ อันนี้เป็นแปรงที่มาในตลับลักษณะที่เป็น palette อันนี้นะคะ อันแรกจริงๆที่พิมใช้แล้วพิมเฮ้ย มัน work <laughs> นะมัน work ปกติแล้วเนี่ยคือพวกที่มากับตลับอย่างนี้นะคะ ที่แบบว่าใส่มาอันเล็กอันน้อยพวกนี้นะบอกตรงพูดจริงโยนทิ้ง เพราะมันไม่ work นะคะ แต่อันนี้นี่มัน work มากเดี๋ยวฉันจะลองป้ายเจ้าอายไลเนอร์สีดำขึ้นมานะคะสวอชให้ดูนิดนึง คือเขาให้เขาเขียนบางเขาก็บางบางนะคะ สามารถจะเอียงไปเอียงมาเพื่อให้เส้นหนาก็ได้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ เขียนให้บางก็ได้แล้วก็แบบบิดแปรงนิดนึงให้เส้นหนาขึ้นก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ทับไปทับมาเลยแบบนี้ก็ได้ คือแปรงอันนี้มัน work มากเลยยังคิดว่าถ้าเกิด palette นี้หมดเนี้ยคงต้องขอเก็บแปรงนี้นะคะ ล้างเก็บไว้ใช้ต่อไปในอนาคตนะคะ มาถึง palette ถัดไปนะคะ ผ่านจากตาไปแล้วก็มาถึงแก้มบ้างนะคะ กล่องหน้าตาเหมือนกันเพียนะคะ packaging เหมือนกันเพียเช่นกันนะคะ ราคาก็เท่ากันเพียเหมือนกัน 1,200 บาทนะคะ อันนี้ แม้ตรงนี้ด้านล่างจะมีเขียนด้านล่างไว้ตรงนี้นะคะ ว่าเป็น cheek color นะคะ ไม่ยอมโฟกัสนะคะอ่ะ เห็นไหมเนี่ย cheek color นะคะเห็นแล้วเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นสีที่แบบว่า น่าจะได้แทบจะเกือบทุกสีผิวเหมือนกันนะคะแปรงหล่น <laughs> วิดีโอป้าพิมพ์นะคะ ก็คือจะมีเป็นพลาสติกเนี่ยนะคะ แปะลงมาอย่างนี้แล้วก็คือเพื่อป้องกันหน้าผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีแปรงมาให้ด้วยซึ่งแปรงเนี่ยก็เป็นแปรงที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีเนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นพอสมควรทีเดียวนะคะ ทีนี้เวลาที่ใช้เนี่ยคุณมีทั้งหมด 4 สี ไม่ใช่4สีนะคือว่ามันเป็น 3 สีมากกว่าแต่พิมพ์ดูบางทีพิมพ์ก็รู้สึกเหมือนมันแวบๆแล้วมัน ให้2สีนี้มีความแตก2บนล่างนะคะมีความแตกต่างมากแต่พิมรู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะแบบออกแนวสีเดียวกันนะคะถึงเวลาใช้เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้วิธีการเอาแปรงเนี่ยวนทุกสีนะคะแล้วก็ลงที่หน้าแก้มหรือว่าจะค่อยๆดึงตรงสีทางฝั่งนี้ก่อนผสมกันก่อนลงก่อนแล้วก็เอาเนี้ยมาลงตรงที่เป็นจุดสูงของใบหน้าทั้งหลายนะคะอย่างวันนี้เนี่ยพิมใช้แปรงนะคะวนทุกสีบนนี้ตรงนี้นะคะแล้วก็ลงบนแก้มตรงจุดเดียวกับที่พิมพ์ลงสีเข้มเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อเป็นการ shading แล้วพิมก็ลงทับนะคะแล้วก็ปัดมาถึงด้านหน้าแก้มมันจะดูแบบว่านวลๆนิดนึงเพราะว่าถ้าคุณสังเกตเนื้อเนี่ยนะคะมันจะเป็นแบบแวบๆคริสตัลค่ะนะคะออกแนวคริสตัลนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพิมก็ใช้ นิ้วมือเลยเนี่ยนะคะ ป้ายเจ้าสีนี้นะคะ แล้วก็มาปาดลงนี้นะคะ ตรงสันจมูกนะคะ เพื่อให้มันดูแบบว่า ดั้งโด่งนิดนึง <laughs> ถึงแม้จะไม่ค่อยมีก็ตามนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ PV2 สี PV2 นะคะ แปรงของเขาเดี๋ยวต้องให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับแปรงนิดนึงนะคะ แปรงของเขาเนี่ยมีเดี๋ยวสวอชสีด้วยดีไหมสวอชสีด้วยเนาะ เอาสีเข้ม2สีเนี่ยนะคะ สีเข้ม2สีเห็นไหม มีสีเข้มกว่ากับสีเข้มเข้มที่สุด นะ <laughs> คะ ก็คือใช้สีนี้ สำหรับแปรงของเขาเนี่ยมีความ หนาแน่นพอสมควรนะคะ มีความแน่น ทีนี้ พิมก็ บอกตามตรงว่าตัวเองก็ไม่ค่อยชอบใช้แปรงประเภทอย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดอยู่บ้านเนี่ยก็สารภาพเลยว่าใช้แปรงที่เป็นแปรงแต่งหน้าที่เป็นเซตแปรงใหญ่ๆแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกไปข้างนอกเนี่ย ก็รู้สึกว่าแปรงตัวนี้ไม่ได้สามารถเขาเรียก สามารถทำงานได้นะคะ แปรงตัวนี้ก็สามารถทำงานได้นะคะ สามารถจะเอามาลงได้เพราะว่ามันใหญ่พอสมควร คือถ้าเกิดว่าคุณเคยเห็นประเภทที่มันเป็น palette แบบนี้สมัยก่อนนู่นๆๆๆคุณจะเคยเห็น palette แปรงที่แบบอันเท่านิ้วโป้งอ่ะ เธอจะเล็กไปไหนแก้มมันขนาดนี้นะคะ มันเล็กเกินไปนะคะ มันจะลงแล้วก็ขนพอยิ่งเล็กขนก็ยิ่งแข็งไปด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้เนี่ยก็คือขนาดนะคะทำให้ขนเนี่ยมันถึงแม้ว่ามันจะแน่นแต่มันก็นิ่มพอสมควรนะคะ
กว้างพอสมควร
คือเรียกว่าใช้ได้ทีเดียว มาถึง palette ถัดไปค่ะ palette lip เป็น palette ที่แบบว่าชอบ <laughs> แบบนี้ คือแบบมาเปิดมาปุ๊บมีหลายๆสีให้เลือกหรือว่าจะแบบจิ้มไปจิ้มมาผสมกันก็ได้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ราคา 1,200 บาทเช่นกันนะคะ เป็น palette lip อยู่ในซองกำมะหยี่เหมือนกันอีกนะคะ แล้วก็จะเขียนด้านล่างนี้นะคะว่า lip color นะคะ ก็อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ AM1 นะ ถ้าพิมพ์ดูไม่ผิดนะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็น setting คล้ายๆกันกับของเจ้าตัว eye shadow เลยนะคะ คือมีที่เป็นที่วางแปรงเป็นแบบออกแนว gloss gloss crystal นะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็น crystal lip frost นะคะ สีขาว แล้วก็อันที่เป็นช่องใหญ่ 2 อันข้างล่างตรงนี้นะคะ จะเป็น crystal lip gloss เอาใหม่นะ อันนี้ lip frost เลยนะคะ frost อันนี้ gloss 2 อันนี้ gloss นะ แล้วก็อันข้างบนเนี่ยเป็น lip color นะคะ 3 อันข้างบนเป็น lip color 3 อันนี้นะคะ มาดูกัน ทีนี้แปรง ถ้าเกิดว่าเป็นแปรงพวกที่เป็นแปรงที่ให้มาสำหรับทาลิปสติกเนี่ย ไม่ว่าจะของ palette ไหนพี่ว่ามันโอเคทั้งนั้นนะ มันไม่ค่อยแย่มาก คือปกติแล้วเนี่ยแปรงที่มักจะทิ้ง <laughs> จะเป็นแปรงที่ทาอายแชโดว์เพราะพอมันเป็นฟองน้ำใช่ไหมคะ พอมันทาไปทามาทามาทาไปบางทีมันก็ลุ่ยบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดเป็นแปรงพวกเนี้ย ไม่ว่าจะของ palette ยี่ห้อไหนส่วนมากพิมว่ามันก็โอเคนะ หลังจากใช้เสร็จคุณก็ทำความสะอาดเข้าไปนะคะ ทีนี้มาดูสีสันตรงนี้กันบ้างนะคะ มา swatch กันดีกว่าเพื่อความมันสะใจของเรานะคะ ทีนี้จะ swatch ข้างไหนดี swatch แขนข้างนี้แล้วนะคะ พิมจะค่อยๆไล่ไปนะคะ เริ่มจาก lip frost นะคะ ที่เป็น frost นะคะ อันนี้ คือเนื้อเนี่ย ไม่ได้แบบว่าเอานิ้วจิ้มลงไปแล้วเละลงไปเลยนะคะ มันจะแบบ มีความแข็งเซ็ตตัวพอสมควรนะคะ จะดูค่อนข้างยากหนึ่งคือว่าอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเวลาที่คุณทาลิปสีอื่นเสร็จแล้วคุณเอาสีนี้ทาทับลงไปนะคะ มันก็จะดูแบบว่า frost นิดนึง มองเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมตรงช่วงเส้นเลือดตรงนี้นะคะ frost ต้องมุมนี้มุมนี้อย่างนี้เห็นนะคะ อย่างนี้เห็นนะ เดี๋ยวเอาทิชชู่ไปเช็ดมือกันนะ จะได้หลายๆสีนะ ทีนี้เรามาดูลิปกลอสกันบ้างนะคะ ที่เป็น gloss สองสีนี้นะคะ ปลายน้อยไปหน่อยสองสีนี้มีประกายแวบๆน่ารักดีนะคะ โอ้แต่ว่าสีเขาค่อนข้างจะอ่อนบาง เพราะนั้นนี้ frost นะคะ แล้วก็ gloss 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 เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีนี้เนี่ย สีฝั่งนี้จะเข้มมากกว่านะคะ ถ้าเป็นสีนี้นี่จะอ่อนทีเดียวคุณเห็นไหมล่ะ ว่าสีแทบจะไม่โชว์เลยนะคะ คือแบบเป็นเหมือน tint อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาถึง lip color บ้างพิมลองว่า lip color จะต้องแจ่มแน่นอน เพราะว่าลิปคุณเห็นไหมว่าอันที่อยู่ริมมุมสุดทางนี้นี่คืออันที่พิมทาอยู่ สีชัดเจนมากๆนะคะ คือแบบออกแนวลิปสติก เป็นแบบ cream color อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วตอนที่พิมลงวันนี้เดี๋ยวพิมก็ใช้นิ้วลงด้วยนะคะ พิมไม่ได้ใช้แปรงอะไรแต่อย่างไร ค่อยๆไป คืออันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อครีมเลยอ่ะโอ้โหสี my god <laughs> สีจัดจ้านใช้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่อีก3สีที่เหลือ ไล่เรียงตามลำดับของเขาเลยนะคะ เห็นไหมชัดเจนไหม ก็คือ frost นะคะ จะเป็นสีที่แบบว่าขาวๆเท่านั้นเอง แล้วก็สำหรับเจ้า gloss 2อัน ก็จะเป็นสีอ่อนๆประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เป็น lip color นะคะ เป็น cream color คุณดูซะก่อนว่า pigment ของสีจัดจ้านมากๆ สีวันนี้ที่พิมทาคือสีอันสุดท้ายนี้นะคะ พิมแตะแค่นิดเดียวแล้วพิมก็เอามาแตะแตะแตะแล้วก็เม้มไปเม้มมาแล้วค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ คือไม่แห้งด้วยต้องบอกตามตรง แล้วก็พิมไม่ได้ทาสีอื่นทับนะคะ คืออยากจะให้เห็นสีนี้กันชัดๆเลยว่าทาลงไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะนั้นเรียกว่า ทาด้วยนิ้วมือก็ได้ หรือว่าจะใช้แปรงก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความระดับความสะอาดในวันนั้นของคุณหรือว่าคุณแชร์เครื่องสำอางใครปะถ้าเกิดคุณเป็นช่างแต่งหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใช้แปรงไปเถิดนะคะ จะเกิดผลแต่ถ้าเกิดคุณแต่งให้ตัวเองก็ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้มาถึง 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วว่านะคะ 2 ชิ้นสุดท้ายจะเป็นดวงตานะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าอายไลเนอร์นะคะ หน้าตากล่องแบบนี้นะคะ ชื่อว่า BSC Diva Extra Sharp Eyeliner Pen นะคะ ราคา 350 บาทนะคะ จะเป็นแปรงเป็นหัวแปรงๆนิดนึงค่ะพิมชอบลายที่อยู่บนแท่งของเขามากเลยคุณเห็นไหม เป็นลายแบบออกแนวแบบ เขาเรียก psychedelic อะไรพวกนี้นะคะ พิมชอบลายๆประมาณนี้นะคะ เปิดออกมาปึ้งหัวเป็นแบบนี้ นะคะ หัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นหัวพู่กันเล็กๆ sharp point นะคะ เดี๋ยวพิมจะเขียนอีกเส้นหนึ่งด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เห็นว่า เขียนไปเลย3เส้นแล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆ นี่นะคะ อยู่ด้านบน เห็นไหม เส้นก็คือขนาดใกล้เคียงกันมากๆกับอันที่อยู่ใน palette ตานะคะตาหายไปไหนแล้วนะคะ palette ตา อยู่แถวนี้นะคะเจอละ ใกล้เคียงกันมากกับการใช้อายไลเนอร์อันนี้นะคะโดยใช้แปรงที่เป็นแปรงหัวเล็กๆที่เขาให้มานี้นะคะเพราะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณชอบอายไลเนอร์ที่เป็นเนื้อครีมแล้วก็คุณใช้ใน palette นี้พอแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะให้มันเข้มขึ้นเพราะว่าหลังจากที่คุณใช้เจ้าอันที่เป็นอายไลเนอร์ครีมที่อยู่ใน palette แล้วเนี่ยบางทีคุณอยากจะยีให้มันดูฟุ้งนะคะเพื่อให้เป็น base ของสีม่วงที่จะมาติดตรงอายไลเนอร์ตรงอายแชโดว์ตรงนี้แล้วเนี่ยหลังจากที่คุณลงเสร็จทั้งหมดคุณก็เอาอายไลเนอร์เนี้ยลงทีนึงซึ่งวันนี้พิมก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะพอหลังจากที่ลงเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยพิมก็เอาอายไลเนอร์เนี่ยค่ะกรีดทับอีกทีนึงก็จะได้เส้นที่แบบดูคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะมันเป็นเนื้อน้ำอ่ะมันจะแบบ ลงไปมันก็จะกริบทีเดียวนะคะมาถึงชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะคะอันนี้จะเป็น Volume and Curl Mascara นะคะ Volume and Curl Mascara สะท้อนแสงมากเลยนะคะสะท้อนแสงก็เป็นกล่องสีดำม่วงนี้นะคะราคา350 บาทเท่ากันนะคะเบอร์นี้ของพิมจะเป็นเบอร์ K1 นะคะ K1 ส่วนมากก็ black นั่นแหละนะคะคือสีดำส่วนตัวแท่งข้างในนี้ค่ะเป็นสีม่วงนะคะแล้วก็เขาบอกว่าสูตรนี้นะคะเป็นสูตรสำหรับขนตาสั้นและขนตาตก แล้วนี่มันทำมาเพื่อเรานี่แล้วไม่ได้เขียนบนกล่องนะคะเขียนบนนี่ค่ะเขียนบนหลอดเลย ตอนแรกเห็นครั้งแรกตกใจฮะนี่มันเกิดมาเพื่อดิฉันโดยเฉพาะเลยนี่นาเนี่ยค่ะเห็นไหม เห็นไหมคะ เพื่อขนตาสั้นและขนตาตกนะคะแล้วก็จะเป็นรูปของหัวแปรงให้ดูด้วยนะคะก็คือจะเป็นหัวแปรงแบบยางเป็นแบบ rubber นะคะเป็น synthetic แบบนี้ แล้วก็จะมีด้านหนึ่งที่ขนยาวกว่าแล้วก็อีกด้านหนึ่งขนสั้นกว่านะคะ จะสังเกตเห็นแบบนี้จริงๆแล้วพิมก็เคยเห็นแปรงอะไรประมาณนี้มาอยู่แล้วเนี่ยนะคะทีนี้ เนื่องจากขนตาบนของพิมพิมยังต่อขนตากึ่งถาวรอยู่นะคะแต่ว่าพิมเองก็สามารถจะเสียบแปรงเนี่ยเข้าไป ลงมาสคาร่าตรงช่วงที่เป็นขนตาจริงที่อยู่ติดกับแนวขนตาเนี่ยนะคะได้เพียงแต่ของพิมผมไม่ได้ปัดออกมาให้ยาวนี้แต่สิ่งหนึ่งที่พิมเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนิดนึงพิมสามารถปัดขนตาล่างได้ เพราะว่า มีมาสคาร่าหลายตัวที่ปัดขนตาล่างไม่ติดนะคะแต่ตัวนี้ปัดขนตาล่างติด Amaze แล้วปัดแค่2รอบนะคะได้ขนาดนี้ถ้าเทียบกับว่าพิมมีขนตาน้อยมากเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้สุดๆเลยนะไม่ขี้เหร่เลยนะคะคุณภาพกับราคาคุณลองคิด350 บาทจริงๆถ้าไปซื้อที่เป็นแบบ drugstore เดี๋ยวนี้ก็350 450 500ก็มีแล้วนะคะอันนี้350ถ้าเกิดว่าคุณคิดแค่ว่ามันปัดขนตาล่างได้สวยเนี่ยก็โอแล้วนะคือบางยี่ห้อเนี่ยปัดขนตาบนโอเคแต่พอถึงเวลามาปัดขนตาล่างเสร็จเนี่ยกลายเป็นแบบเขาเรียกขาแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะไม่ค่อยชอบมันนะเอาละค่ะตรงนี้นะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของ BSC นะคะพิมเชื่อว่าทั้งไม่ว่าจะเป็น ตัว Gold Caviar Loose Powder นะคะที่หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยเอาไปทาตัวก็ได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวพิมอยากจะบอกนิดนึงก่อนว่าตัวไหนที่พิมชอบที่สุดนะคะเอาสัก2ชิ้นแล้วกันนะคะที่ถ้าเกิดว่าให้ไปเลือกซื้อเองเนี่ยน่าจะซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือจะมีเป็น แน่นอนรองพื้น <laughs> เพราะว่ารองพื้นเขาดีอย่างไม่น่าเชื่อนะคะคือปกติแล้วเนี่ยพิมเป็นคนที่ ชอบอะไรที่แบบน้อยขั้นตอนพอมาเจอพวก รองพื้นหรือว่าบีบีครีมอะไรพวกนี้ค่ะที่มันใช้ขั้นตอนเดียวได้คือว่าสามารถกลบพวกรอยแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดในขั้นตอนเดียวนะคะก็คือ happy และที่สำคัญคือมันไม่เพิ่มความมันให้กับใบหน้าของพิมปกติเคยซับมัน1ครั้งต่อวันก็ยังคงซับมัน1ครั้งต่อวันเหมือนเดิมนะคะมันก็ทำเรียกว่าใช้ได้มากๆเลยแล้วก็สีไม่เปลี่ยนระหว่างวันด้วยนะคะไม่ไหลอีกอันนึงก็แน่นอนค่ะพิมเป็นประเภทชอบแต่งตานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมก็จะชอบเลือกที่จะใช้เลือกที่จะเป็นตัว Eye Color Palette อันนี้นะคะคือพิมชอบสีแนวเนี้ยสีออกม่วงๆอะไรเงี้ยม่วงๆฟ้าๆเนี่ยนะคะแล้วที่สำคัญอย่างนึงที่ชอบมากคือเจ้าแปรงอันนี้นะคะที่มาใช้ร่วมกันกับ ครีมอายไลเนอร์นะคะมันเป็นอะไรที่แบบประทับใจ นะคะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยค่ะจะเป็น2ชิ้นนะคะที่ประทับใจมากที่สุดนะคะสำหรับชิ้นอื่นๆถ้าเกิดคุณอยากจะลองพิมพ์แนะนำว่าลองไปดูที่เคาน์เตอร์ BSC ค่ะมีทั่วราชอาณาจักรแทบจะทุกห้างจะต้องมีนะคะเพราะนั้นอย่าถามว่าซื้อที่ไหนมันหาง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็อาจจะไปลองเช็คข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยทางเว็บไซต์หรือ Facebook Fanpage ของเราดูก็ได้นะคะเอาละค่ะหลังจากนี้นะคะเราไปลองดูกันค่ะว่าแต่งลุคนี้ทำยังไงบ้างนะคะแบบไวๆค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย